ล้อจะมี 3 ประเภททุกคนนะคะ เป็นล้อ Cat นะคะ มีล้อ Performing แล้วก็ล้อ Forged นะอธิบายข้อดีของการเปลี่ยนเบรกก่อนละกันนะคะ การที่เราเปลี่ยนเบรกแบบนี้เนี่ยนะคะ จานเบรกนะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวปั๊มเบรกใหญ่ขึ้น
นะและก็
ข้อนะคะสำคัญเลยนะกับรถเอเวอเรสต์ไม่ต้องกลัวโดนขโมยยางอะไหล่เพราะเราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยได้ หรือโหลดแอป Ford Plus มาก็ได้นะคะทุกคนใช้งานง่ายมากนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดฟอร์ดเองค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ที่มีแต่รถต่างหล่อๆเท่ๆค่ะ ตอนนี้ส้มจี๊ดอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้อัปเดตรถหล่อกับคันนี้เลยค่ะ เป็นรถ Wildtrak รุ่นท็อปนะคะ เป็นรถของพี่เอนั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมกับเจ้าคันนี้เลยคือรถ Wildtrak รุ่นท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ที่สุดในรุ่นแล้วบอกเลยแล้วเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ยังไม่พอแถมยังจะแต่งนะคะแบบออปชั่นแบบจัดเต็มอีกด้วยนะคะ wrap สีดำรอบคันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้โหลดเตี้ยลง 2 นิ้ว เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คโอ้โห บอกเลยว่าหล่อครบจบที่เราจริงๆนะคะ มาที่นี่ได้เลยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ คันนี้นะคะเอารถสเปคอะไรนะคะ มีฟังก์ชันอะไรนะคะ ที่เขาเป็นฟังก์ชันรุ่นท็อปมาบ้างนะคะ เดี๋ยวส้มจี๊ดจะมารีวิวให้ฟังนะคะ พี่ๆเริ่มจากด้านหน้าฝากระโปรงรถก่อนเลยนะคะ คันนี้นี่เราติดโช้คฝากระโปรงด้านหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ใช้งานง่ายเลยทีเดียวผิดมุมกับตากล้องนิดนึง <laughs> โอเคนะคะ ก็ปกติเขาจะมีเหล็กค้ำแบบนี้ค่ะนี่นะคะ ใช้งาน แข็งแรงทนทานนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยส้มจี๊ดติดตั้งนะคะ โช้คฝากระโปรงให้ลูกค้านะคะ เพื่อใช้งานง่ายเป็นของ Carryboy นะ ติด2ฝั่งเลยนะ เปิดง่ายมากนะคะ ก็เวลาเราจะมาดูแลรักษารถเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะเปิดฝากระโปรงมาก็เปิดง่ายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถจะดูแลรักษาหน้าห้องเครื่องของเราได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ให้มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตรค่ะ มีเทอร์โบ 2 ลูกด้วยนะ อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะ มีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะคะ สลับกันทำงานนะ มีรอบต้นกับรอบปลายนะคะ วัสดุนะคะ ให้มาอย่างดีเลยนะ ตัวนี้เป็นฝาโฟมนะคะ คุณสมบัติของเขาคือช่วยซับเสียงนะคะ ในเรื่องของการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ ป้องกันไม่ให้เสียงเข้าไปในห้องโดยสารนะคะ ทำให้ขับสนุกนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนนะคะอรรถรสในการขับขี่นั่นเองนะคะ ส่วนเบรกนะคะก็จะมีมาพร้อมกับตัวชุดเบรก Electronic Brake Booster นะคะ นี่สังเกตนะจะมีสีให้ทั้งหมด4สีเลยนะคะ เขาทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ก็จะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยเขาจะกระจายนะคะ แรงดันน้ำมันเบรกนะคะ กับการใช้งานแต่ละรูปแบบในการขับขี่ไม่เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยขับช่วยเบรกช่วยจอดด้วยนะ ตัวนี้ทำงานให้แบบออโต้อัตโนมัติเลยนะคะ ทำงานร่วมกับตัวว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กล้องแล้วก็เรดาร์ด้านหน้านะคะทำงานได้อย่างแม่นยำมากๆเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะรถคันนี้นะคะรถสเปคเดิมโรงงานสามารถจะลุยน้ำได้ 80 เซนนะคะแต่ว่าคันนี้เรามีการโหลดเตี้ยลงไปนิดนึงก็อาจจะลุยน้ำได้ ลงไปอีกนิดนึงอาจจะมาจากสัก 70 เซนได้นะคะพี่ๆแล้วก็แบตตัวนี้ให้แบตเตอรี่แบบท็อปเลยนะคะเป็นแบตเตอรี่เขาเรียกว่า AGM แบตเตอรี่นะคะเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายกำลังไฟลึกแรงแล้วก็เร็วนะคะมาพร้อมกับตัวไดชาร์จนะคะขนาด 250 แอมป์เลยนะคะตัวนี้ทำให้จ่ายไฟนะคะได้อย่างเสถียรสามารถนะคะสตาร์ทรถนะคะในแม้อุณหภูมิที่ต่ำๆนะอย่างเช่นเราไปเที่ยวเหนือนะคะช่วงปีใหม่ใครอยากจะออกรถไปเที่ยวไหมเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะเอ๊ะถ้าแบบอากาศเย็นๆหนาวๆหรือฝนตกหนักๆเนี่ยพอเครื่องมันเย็นแล้วรถเราจะสตาร์ทติดยากหรือเปล่าตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะปัญหานี้ไม่มีแน่นอนกับรถฟอร์ดคันนี้นะคะเพราะว่านะคะตัวนี้ข้างในเขาจะมีโครงกิจด้านในเป็นของเหลวนะคะทำให้การสตาร์ทรถเนี่ยง่ายนะคะกำลังไฟก็ให้มาเยอะเลยนะสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้และนะคะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องของระบบแอร์นะคะ รถเราเนี่ยจะแยกนะคะระบบท่อแอร์เนี่ยออกจากตัวเครื่องยนต์นะคะทำให้เราสามารถที่จะ ทำอุณหภูมิได้ต่ำถึง 15.5 องศาเลยนะคะถ้าสูงก็ถึง 29.5 องศาเลยส่วนพัดลมนะคะก็แยกนะคะการทำงานการไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์นะคะมีตัวรีเลย์ตัวนี้ช่วยควบคุมนะคะพัดลมตัวหน้าห้องเครื่องตัวนี้เลยนะก็เป็นของโฟโมโคเช่นกันนะเป็นตัวเดียวกับตัวแบตเตอรี่เลยนะคะทุกคน การปิดฝากระโปรงก็ง่ายนะคะการดูแลรักษาเครื่องก็ง่ายเลยนะคะเช็คนะคะเข้าศูนย์บริการนะทุก 1 ปีนะคะ12 เดือนหรือ 15,000 กิโลปิดฝากระโปรงแบบนี้ค่ะปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้รถนะคะที่เห็นหล่อๆแบบนี้คือเรา wrap สติกเกอร์ทั้งคันนั่นเองนะคะอยากได้สีอะไรสามารถเลือกได้เลยคันนี้เป็นดำ matte นะคะก็คือดำด้านทั้งคันเลยนะส่วนโลโก้เนี่ยเราก็จะแกะออกก่อนนะคะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะบนตัวสติกเกอร์อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถจะเซาะร่องนะจะได้เก็บงานได้เนี้ยบเนาะก็ทำแบบนี้ส่วนกระจังด้านหน้าค่ะของเดิมถอดออกเนาะพี่เอเขาชอบเป็นกระจังหน้าแบบวิกเตอร์แบบเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะทำเป็นสีดำค่ะสีเดียวกับตัวรถที่เป็นดำด้านเลยนะมาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ2ดวงนะซ้าย2ขวา2นะสวยมากๆเลยนะคะเวลาเปิดไฟนะแล้วก็มีไฟ ที่มาจากโรงงานไฟอัจฉริยะเลยนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าไฟ LED Performance นะคะ เป็นไฟฉลาดฉลาดเลยนะ มีหลอด LED หลอดข้างในตรงนี้นะคะ เป็นหลอด LED ทั้งหมด 9 หลอดเลย สลับกันทำงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาจับได้ว่าเราไปแยงตารถคันข้างหน้าที่เราตาม หรือคันที่ขับสวนเลนมาก็ตามนะทุกคน มันจะ drop ไฟให้นะคะ ไม่ได้ติดทุกดวง และการ drop ไฟเขาเป็นแบบนี้ทุกคน ลงแล้วก็ pan ออกด้านข้างแบบนี้ค่ะ ก็ช่วยให้เพื่อนลงร่วมทางเนี่ยค่ะ ขับรถขับขี่อย่างปลอดภัยเนาะไม่แสบตานั่นเองนะคะ และมีไฟนะคะเพิ่มนะคะ ความสว่างนะคะขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วย สมมุติเราหักด้านซ้าย pan ไฟนะคะ ออกมาอีก 180 องศาเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างก็จะออกมากว้างๆแบบนี้เลยทุกคนนะคะ pan ออกมาเฉียงๆแบบนี้เวลาเราเลี้ยวรถนะคะ ในยามค่ำคืนก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ค่ะส่องสว่างชัดเจนนะคะ มาให้แล้วจากโรงงานนะ ข้างล่างก็ wrap ทั้งหมดเลยนะ ตัว H นี่ก็ wrap อันนี้ก็ wrap หมดเลยนะคะ แล้วถ้า wrap แล้วเนี่ยนะคะ พวกเซ็นเซอร์ล่ะยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิมไหมยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเราทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราติดตั้งลูกค้าเลือกเนาะใส่คิ้วล้อเพิ่มเพราะว่าอยากให้ตัวล้อแม็กกับยางเนี่ยมันล้น ตัว ล้อแม็กกับยางเนี่ยไม่ล้นตัวรถมากนั่นเองนะคะ ก็เลยเลือกใส่คิ้วล้อไซส์4 นิ้วนะคะ เป็นแบบทรงหยักแบบนี้ก็ทำเป็นสีดำ matte ทั้งคันเลยนะคะ ก็ดูหล่อมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ เลือกล้อนะคะ ก็ไปทางโทนเทาโทนดำนะคะ คันนี้เป็นล้อเวกนะคะ ล้อจะมี 3 ประเภททุกคนนะคะ เป็นล้อ Cat นะคะ มีล้อ Performing แล้วก็ล้อ Forged นะสำหรับเวกตัวนี้จะเป็นเวก Performing นะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติเขาเรียกว่าน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยเรียวเล็กสวยขึ้นรูปสวยมากๆเลยนะคะ ได้ในเรื่องเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ การขับขี่ก็ช่วยลดภาระนะคะ ล้อที่จะไปอยู่กับโช้คเพราะว่าตัวโช้คเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ซับแรงสั่นสะเทือนนะคะ ของตัวรถที่มาจากล้อแม็กและยางนั่นเองนะคะทุกคน ช่วยทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสุดนะคะ เพราะว่านะคะ เอาตัว ยางก่อนนะอ่ะยางเนี่ยใส่ยางยอดฮิตเลย Toyo Open Country AT3 นะคะ ยางเราก็จะมียางเดิมโรงงานเนี่ยจะเป็นยาง HT นะคะ แล้วก็เป็นยาง AT ถ้าลูกค้าต้องการที่แบบเสียงไม่ดังนุ่มหน่อยนะคะ ก็จะแนะนำเป็นยาง AT นั่นเองค่ะ เพราะว่าพี่เอเขาก็ชอบแบบเสียงไม่ได้ดังมาก ไม่ได้แบบเน้นลุยออฟโรดแต่แบบขอออปชั่นครบๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ก็เลยแนะนำเป็น AT3 นั่นเอง แต่ถ้าใครชอบสไตล์แบบออฟโรดลุยๆหน่อยก็แนะนำเล่นยาง RT ก็ได้นะคะทุกคน คันนี้นะคะนอกจากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วไม่พอทุกคนนะคะ เปลี่ยนเบรกอีกนะ เปลี่ยนเบรกเป็นเบรก Brembo นะคะ จาน Panamera นะคะ ตัวนี้ขนาดจาน 410 นะคะ เป็นแบบ 6 pot ค่ะ พร้อมกับตัวปั๊มเบรกนะคะ สีเขียวมะนาวแบบนี้นะหล่อมากๆเลยทุกคนนะคะ สามารถจะเลือกสีนะตามชอบได้เลย ใครชอบสีชมพูแบบนี้ก็สั่งทำสีชมพูก็ได้นะ ส่วนโช้คนะคะเราก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันอธิบายข้อดีของการเปลี่ยนเบรกก่อนละกันนะคะ การที่เราเปลี่ยนเบรกแบบนี้เนี่ยนะคะ จานเบรกนะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวปั๊มเบรกใหญ่ขึ้น ข้อดีของเขานะที่ได้ตรงๆเลยก็คือว่าจะทำให้การเบรกได้อย่างมั่นใจระยะเบรกเนี่ยสั้นลงนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าเบรกแบบถนนย่นละใครมีพี่ๆเคยได้ยินกันไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ช่วงล่างคันนี้เราเปลี่ยนเป็นโช้คตัวท็อปสุดเลย Profender OEM 2.5 กระบอกโช้คใหญ่เปลี่ยนสปริงนะคะ มาพร้อมกับสายถัก แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงมาพร้อมกับตัว sub tank แยกปรับระดับได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะทุกคนสามารถปรับความนุ่มและความหนึบได้นะคะ ตอนนี้เราจะปรับให้ที่ระดับ 4 ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าขับแล้วนะคะ อยากจะให้มันนุ่มขึ้นก็ปรับไปทางเลข1นะคะ หรือว่าอยากจะให้มันหนึบขึ้นก็สามารถปรับไปทางเลข 8 ได้นะ การเปลี่ยนโช้คเนี่ยเพราะว่าลูกค้าต้องการจะโหลดเตี้ยลงไปนั่นเอง โช้คเดิมบอกก่อนนะ โหลดไม่ได้ตืดๆนะคะ ไม่สามารถโหลดได้ ถ้าใครเปลี่ยนยางแล้วนะคะ แล้วอยากให้จัดทรงหล่อๆแบบนี้แนะนำเปลี่ยนโช้คนะคะ OEM บอกเลยรับจบนะคะ สวยหล่อแบบนี้ขับดีแน่นอนค่ะนะคะ มาดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าว่าเรามีการแต่งอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างนะคะ คันนี้นอกจากจะ wrap นะคะ ตัวรถแล้วยังมี wrap ราวหลังคาด้วยนะคะ แล้วก็บันไดด้วยนะคะ ราวหลังคาคันนี้เนี่ยสามารถจะรองรับน้ำหนักได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นราวหลังคาที่ยึดมาติดจากโรงงานเลยนะคะ รองรับนะคะ การบรรทุกสัมภาระได้ถึงนะคะ 350 กิโลกรัมเลยนะคะขณะที่จอดอยู่ถ้าวิ่งเนี่ยจะบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลกรัมนะเลยเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายข้างบนให้ดูนิดนึงนะคะ คันนี้เขามาพร้อมกับตัว Panoramic Moonroof ด้วยนะ เป็นหลังคาเขาเรียกว่ารุ่นท็อปมันก็ต้องมาให้ครบแบบนี้แหละนะ เป็นหลังคา 2 ชั้นนะคะ ก็ให้ความหรูหรานะคะ แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่า feeling เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะแบบโรแมนติกกับแฟน เปิดดูดาวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือรับอากาศธรรมชาตินะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ น้องๆ นี่ชอบมากเวลามาดูรถชอบปีนเล่นกันนะคะและคันนี้ก็จะมีเทคโนโลยีการขับขี่มาให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น blind spot นะคะ ก็จะมีตัวเรดาร์นะอยู่ด้านหลังนะคะ จะปล่อยสัญญาณไป 7 เมตรเลย สมมติถ้ามันมีรถหรือคนนะคะ วัตถุเขาเรียกเอาเป็นรถก่อนละกัน ขับรถอยู่บนท้องถนนนะคะ มีรถมาในมุมอับสายตา ถ้าเรามองไม่เห็นไฟกระพริบเตือนที่กระจกเลยค่ะ ปลอดภัยและ safety มาก ๆ เลยนะ และถ้าเราขับรถไปในห้าง เราไปคนเดียวอาจจะมีคนช่วยดูรถใช่ไหมทุกคน ถอยหลังมาปุ๊บเนี่ยนะคะ อาจจะมีคนหรือมอเตอร์ไซค์เข้ามาข้างหลังใช่ไหมทุกคน มันเบรกให้อัตโนมัติเลยนะ สมมติเราเผลอแล้วเราไม่ได้เบรกเองอะค่ะทุกคน มันก็จะเบรกให้ auto เลยนะคะ ก็ช่วย save ชีวิต save ความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะ ดีมากๆนะสำหรับรถรุ่นนี้ ไฟท้ายคันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายเขาเรียกว่า signature นะคะ มาแล้วจากโรงงานนะตัวไฟท้ายตัวนี้แต่ว่าสังเกตไหม สีเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบใสปิ๊งนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้านะคะ ขอ wrap เป็นโคมสีชาแบบนี้นะคะ อยากได้แบบอารมณ์แบบเท่นะคะ ดูแบบสุขุมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย wrap นะคะฟิล์ม ไฟท้ายนั่นเองค่ะ ส่วนฟังก์ชันกล้องเนี่ยเมื่อกี้ส้มลืมบอกไปนะ เขาจะมีให้แบบรอบคันเลยนะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างใต้นะคะ ตัวกระจังแล้วก็ตัวด้านข้างของกระจกนะคะ คันนี้มีเตะเปิดไหม ไม่มี <laughs> คันนี้ไม่มีเตะเปิดแล้วเปิดยังไงล่ะนะคะ แล้วทำไมต้องตัดฟังก์ชันนี้ออกล่ะ เพราะว่านะคะเขาตัดฟังก์ชันนี้ออกเพื่อนะคะไปใส่ในตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นพัฒนาเรื่องความปลอดภัยนะคะ ของตัวรถตัวนี้เป็นรถ Euro 5 แล้วทุกคนนะคะ เป็นรถ Euro 5 ก็ไม่ง่ายไม่ยากเลยนะคะ เปิดฝาท้ายใช่ไหม double click ที่กุญแจค่ะ 2 ครั้ง ฝาท้ายเปิดแล้วทุกคนง่ายมากนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ นี้เราล้มเบาะแถวที่ 2 แถวที่ 3 สามารถใส่ถุงกอล์ฟจักรยาน โอ้โห ก็ได้กระเป๋าเดินทาง ถุงกอล์ฟนี่ใส่ได้ประมาณกี่ใบตากล้อง 6 ใบได้ไหม <laughs> ได้เยอะมากอะจักรยาน 2 คันแบบได้เลย ตัวส้มขึ้นไปนอนยังได้เลย <laughs> ส้มเคยขึ้นไปนอนด้วยจริงๆนะตอนรีวิวถ้าใครเคยติดตามนะส้มก็ นอนให้ดูเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอุปกรณ์นะ และก็นะคะสำคัญเลยนะกับรถเอเวอเรสต์ไม่ต้องกลัวโดนขโมยยางอะไหล่ เพราะว่าการที่เราจะเอาล้อยางอะไหล่ลงมานะทุกคน ต้องไขปลดล็อกตรงนี้ค่ะนะคะ ถึงจะเอาตัวยางอะไหล่ลงมาได้นะคะ เปิด แถวที่ 3 นะคะ เปิดปิดนะคะเขาเรียกว่า เบาะแถวที่ 3 นะ กดตรงนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัวนี้มีของวางอยู่นะส้มก็จะไม่เปิดนะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ ปิดจากตรงนี้ก็ได้นะ ได้ 3 วิธีนะคะ เปิดปิดนะ กดตรงนี้ได้ มีป้องกันการหนีบด้วย <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนไม่เจ็บนะคะ ก็คือเผื่อเด็กๆ หรือว่าเราหยิบสัมภาระอยู่แล้วเผื่อใครไปโดนกุญแจอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีระบบช่วย safety เราด้วยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีครบ แต่เราเหมือนจะมองไม่เห็นใช่ไหมเขาปิดซับเซ็นเซอร์ไปแต่ใช้งานได้ปกติเลยไม่ต้องกังวลนะคะ เบรกด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ก็จะมีท่อไอเสียที่เราตกแต่งเพิ่มเติมไปด้วย ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อไอเสีย HKS นะคะ เปลี่ยนทั้งเส้นนะ แล้วก็เปลี่ยนปลายท่อด้วยเป็นปลายท่อแต่ง HKS นะ เป็นปลาย Kevlar คาร์บอนแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ช่วยทำให้เสียงนุ่มทุ้มนะคะ ให้อารมณ์ในการขับขี่ที่มันรู้สึกเร้าใจและสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังก็ legroom กว้างมากๆนะคะ มีที่ปรับแอร์ด้านหลังนะแล้วก็ห้องโดยสารข้างบนจะมีหลังคา2ชั้นนะคะเพิ่มเติมด้วยเบาะแถว2สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อ่ะเดี๋ยวไปดู ด้านหน้าของผู้โดยสารกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะ ปลดล็อกแล้วก็สอดมือกดตรงนี้ก็ล็อกรถนะคะ มาดูด้านในกันค่ะคันนี้เขาเป็นรุ่นท็อปนะก็อย่างที่บอกเลยรุ่นท็อปก็จะมีฟังก์ชันที่มาครบเลยนะเบาะหนังนะและมาพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้านะคะมาทั้งหมดนี่ปรับไปเลย8ทิศทางนะคะพวงมาลัยเองนะคะก็จะปรับได้ทั้งหมดนะคะ4ทิศทางเนี่ยขออนุญาตขึ้นรถนะทุกคน สตาร์ทรถเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะและพวงมาลัยเขาเบามากๆทุกคนดูนะ นี่ค่ะ เบาสุดๆนะคะพวงมาลัยนะคะ เบาะปรับได้8ทิศทางพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะคะสูงต่ำนะคะนี่สูงต่ำเข้าออกได้หมดเลยนะคะคือสามารถแบบรองรับการขับขี่ได้ทุกสรีระเลยส้มสูง156ก็สามารถขับได้นะคะไม่ได้มีปัญหาเลยเหยียบเบรกได้เหยียบคันเร่งได้นะคะวิสัยทัศน์การขับขี่ดีเลยนะทุกคนนะแล้วก็คันนี้นะคะออปชั่นมาเต็มมาครบจริงๆนะคะที่วางแก้วนะถ้ารถเรนเจอร์กระบะบางรุ่นไม่มีใช่ไหมอันนี้เขาให้มาครบนะอย่างงองแงกันนะ <laughs> มีให้เรียบร้อยแล้วตั้งไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้มาครบนี่อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะที่เปิดฝาท้ายด้านหลังนะอยู่ตรงนี้เลยนะเปิดตรงนี้ก็ได้คนขับอาจจะเปิดให้ภรรยาอะไรเงี้ยเนาะอ่ะส่วนตรงนี้นะคะหน้าจอ ตัวนี้เราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยได้เข้ามาที่เมนูนี้นะคะซ่อมบำรุงรถค่ะแล้วก็กดโอเคบนพวงมาลัยด้านขวานะตัวนี้ก็จะมีตัว AdBlue ด้วยนะคะบอกนะคะว่าเราจะต้องเติมเมื่อไหร่นะคะ ค่ะบอกถึง แรงดันนะคะลมยางด้วยและก็นี่ค่ะคุณภาพน้ำมันเครื่องเราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยได้หรือโหลดแอป Ford Plus มาก็ได้นะคะทุกคนใช้งานง่ายมากนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกนะคะก็สามารถที่จะนะคะเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องตัวเองได้เช็คได้ว่าน้ำมันเครื่องในถังมีเท่าไหร่นะคะเหมือนกับที่หน้าปัดแบบนี้เลยพวงมาลัยก็จะเบาๆแบบนี้เลยและฟังก์ชันบนพวงมาลัยบอกเลยว่ามาให้ครบมาแบบจัดเต็มนะคะด้านขวามีฟังก์ชันรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยให้ด้วยนะรับโทรศัพท์กดโอเคนะวางสายกดข้างล่างนะตอนออกมาใหม่ๆไม่รู้จ้ามีคนโทรเข้ามากดวางสายไปเลยจ้า <laughs> นะคะอย่ากดผิดกันนะทุกคนเห็นมันเป็นรูปโทรศัพท์ไงเนาะ ส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะมีฟังก์ชัน Cruise Control นะกดตรงนี้นะหน้าปัดก็จะขึ้นเป็นตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะคะก็สามารถเซตได้ตอนขับขี่นะคะแล้วก็สามารถเซตนะคะระยะความห่างนะของรถคันหน้าได้ด้วยว่าเราต้องการจะให้ห่างแบบกี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้สามารถเซตได้ตอนขับขี่รักษารถให้อยู่ในช่องทางนี่กดใช้งานได้เลยนะคะและสามารถตั้งเซตที่หน้าจอก็ทำได้เหมือนกันนะคะ คือฟังก์ชันเทคโนโลยีการขับเขาเรียกว่าขับขี่อย่างปลอดภัยคือบอกเลยว่าคันนี้มาครบช่วยขับช่วยเบรกช่วยจอดคือมาครบอ่ะช่วยจอดอยู่ตรงไหนล่ะช่วยจอดอยู่ตรงกลางค่ะทุกคนช่วยจอดจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงตัว P ตรงนี้นะคะ เรากดตัว P ตรงนี้ค่ะ นะแล้วก็เลือกที่หน้าจอนะคะก็จะเป็นระบบช่วยจอดนะคะระบบช่วยจอดเราก็กดเข้าไปว่าเราจะจอดแบบไหนเรา นี่นะคะจะหาจอดแบบด้านซ้ายเราก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าจอดด้านขวาต้องตบไฟขวานะจอดด้านซ้ายแบบเทียบข้างนะคะหรือต้องการจะจอดแบบ เข้าซอง สำหรับคันนี้ก็จะเป็น ออกจากช่องนะคะเป็นระบบช่วยจอดที่สามารถเลือกได้ทั้ง3อันเลยนะคะทุกคน หน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ capacitive นะสัมผัสหน้าจอใช้งานง่ายแล้วกล้องก็ชัดมากๆทุกคนเห็นไหมนี่ค่ะส้มลองปรับมุมมองกล้องนะคะชัดแจ๋วแหววเลยนะก็มีเส้นให้ด้วยนะคะมองแบบ bird eye view เลยนะคะโซน lighting นะคะจะมีมาให้ในรถด้วยบางทีเราอยากจะแบบไปแคมปิ้งแล้วก็จะเปิดไฟเฉพาะด้านหน้าด้านข้างตัวรถหรือด้านท้ายตัวรถนะคะก็สามารถมาเปิดฟังก์ชันนี้ได้เลยทุกคนมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าอัปเดตให้สำหรับรถรุ่น Euro 5 นั่นเองค่ะทุกคนรองรับ Apple CarPlay Android Auto คู่มือใส่เข้ามาให้ครบเลยจ้าอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะเวลานำทางก็คือผ่านสมาร์ทโฟนเลยเชื่อมต่อแบบไร้สายเข้าหน้าจอไปเลยจ้ะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะอยู่ข้างล่างสามารถจะปรับนี่เมื่อกี้ส้มบอกเท่าไหร่อุณหภูมิ 15.5 นะคะต่ำสุดอยู่ข้างล่างใครมองเลขทันไหม สำหรับแอร์นะคะก็กดที่หน้าจอก็ได้นะหรือว่าปรับที่ปุ่มด้านล่างก็ได้นะคะมี Max AC ให้ด้วยถ้าเกิดจอดรถตากแดดกดปุ่มนี้เลยทุกคนนะคะแอร์จะทำงานเร็วนะคะก็เต็มประสิทธิภาพเลย Max ไล่ฝ้าค่ะหมอกลงจัดกดตัวนี้เลยนะหมอกหายเลยนะทุกคนส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายนะคะสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จไฟได้เลยนะ3310ได้ไหมทุกคน <laughs> ไม่ได้นะเพราะเขาไม่สามารถที่จะชาร์จไฟแบบไร้สายได้นะก็ทำตามสมาร์ทโฟนที่มันทำได้อะเนาะเครื่องไหนมันสามารถชาร์จไฟไร้สายได้ก็วางได้เลยจ้ะนะมาเพิ่มตัวช่อง USB Type C ให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะและตัวเกียร์ค่ะเกียร์อัจฉริยะตัวนี้เขาเรียกว่าเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าจ้ามาพร้อมกับตัวระบบช่วยถอยจอดนะคะก็ปกติเลยมี P มี R มี N นะคะมี D แล้วก็เพิ่มเกียร์ลดเกียร์อยู่ตรงหัวเกียร์เลยนะคะนี่มีตัว เบรกออโต้โฮนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อแต่เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์นะไม่ได้ขับ4ตลอดเวลาอยากจะให้ขับ4ตอนไหนก็ค่อยเปลี่ยนจ้านะคะขับ2ถนนดำปกติก็เป็น 2H ขับ4นะคะ 4H แล้วก็ 4L เนาะจอดรถค่อยเปลี่ยนเกียร์มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่า Drive Mode ทุกคนนะคะ Drive Mode ใช้งานยังไงมี Drive Mode นะคะหมุนตรงนี้ง่ายๆเลยแล้วก็ดูที่หน้าจอจ้านะคะนี่ขึ้นหน้าจอปกตินะคะแล้วก็ประหยัดนะคะจะเป็นรถสีเขียวลากพ่วงถนนลื่นนะคะ แล้วก็โคลนร่อง แล้วก็โหมดทรายใครจะไปขับลุยทรายไหม <laughs> นะคะก็ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะเวลาใช้งานก็สามารถ เราจะเปลี่ยนกลับไปโหมดปกติก็หมุนย้อนกลับไปนะจะหมุนไปทางซ้ายนะคะหมุนกลับนะคะถ้าใช้งานปกตินะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะใช้งานง่ายหลังคานะคะก็เปิดด้านบนนะจะเป็นหลังคา2ชั้นแบบนี้ค่ะทุกคน กดตามลูกศรเลยเราอยากจะให้เปิดไปทางไหนนะคะ ก็กดไปเลยนะคะ นี่หลังคาเขาก็จะเปิดแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นหลังคา2ชั้น อ่ะเปิดม่านอีกทีจะได้เห็นว่าหลังคามันเปิดได้2ชั้นแบบนี้นะคะยูฮู <laughs> นะคะเวลาไปเที่ยวนะบางทีเราก็แบบเหมือนอารมณ์แบบ feel ขับรถสปอร์ตป่ะ แต่ร้อนก็ปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ อยากจะให้แบบมีแสงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเปิดแบบนี้ได้นะคะ ปิดม่านได้จะเป็นแบบ2 step นะคะทุกคน หลังคาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะการควบคุม หลังคา2ชั้นจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดระบบไฟเปิดตรงนี้ได้หมดนะคะมีที่เก็บแว่นตานะคะนี่ติดกล้องตรงนี้ได้เลยเห็นไหม USB Type C ต่อตรงนี้ได้เลยค่ะมีกระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะก็เป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้เนาะฟังก์ชันออปชันแบบว่าจัดเต็มจริงนะคะถ้าใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ต้องมาที่นี่เลยฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะออกรถกับใครเป็นไปไม่ได้เลยมาออกรถกับส้มจี๊ดได้เลยนะโทรมาที่เบอร์ 0922599346 นะคะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะแต่งรถหล่อแต่งรถสวยพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะการรีวิวแบบนี้นะคะแต่งรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะอยากได้ที่ปรึกษาการขายอยากได้คนที่ช่วยแต่งรถหล่อๆให้พี่นะทักหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะเราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะมีศูนย์อู่สีตัวถังนะคะแล้วก็ศูนย์บริการศูนย์แต่งครบวงจรเลยวันนี้ส้มจี๊ดลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายจ้า